ก็ถ้าได้เจอกันมันก็เป็นเรื่องที่ดีอะเนาะมันจะนิดเดียวหรือทุกคนมีภารกิจของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยได้เจอกันแป๊บๆก็มีความสุขค่ะ จริง ๆ มันก็เป็นประมาณนี้มาอยู่แล้วเนาะแต่แค่บางทีคนไม่เคยได้เห็นต่างหากว่าเวลาพวกหนูอยู่ด้วยกันมันแบบเป็นยังไงเนี่ยเล่นซอยใหญ่ละ พอมาเป็นพอเห็นเป็นคลิปที่ แซวว่า พอเห็นเป็นคลิปที่ทุกคนอัดถึงได้รู้สึกว่าอ๋อมันดูหวานนะเวลาที่เรานั่งคุยกันปกติมันไม่ได้รู้สึกว่ามันดูหวาน
แสดงว่าเราเรียกที่รักกันจนชินปากแล้ว แต่แค่คนฟังอาจจะยังไม่ชิน
ก็เรียกหลายคำ
แต่คำนี้เรียกบ่อยสุดเนาะ
ก็มีหลายคำหลายคำ
เราชอบคำไหนที่สุดที่เขาเรียกเรา
คำไหนก็ได้ชอบหมดค่ะ ก็ไปเขาใหญ่จริงๆ มันเป็นทริปปุบปับทริปค่ะ เพราะว่าเราจะเปิดกล้องแล้ว แล้วก็มีวันว่างพอดีกันแบบ ปุบปับแล้วก็ไปอ่านบทที่นู่นค่ะ
แล้วอะไรอะไรมันจุดชนวนจู่ๆแบบว่าเราไลฟ์อยู่เราไปพูดคำว่าที่รักออกนะเราเป็นสาวเป็นนางมันโอเคหรือเปล่า
เออ
ไหนหลักฐานหลักฐานเพียบ ก็เดี๋ยวมันก็มีหลายคำมันก็ไม่ได้เรียกแค่คำนี้ เรียกชื่อก็ยังมีอยู่ค่ะ
มีอะไรบ้างบูบูบีบีเบบีอย่างเงี้ยหรอ
พอแล้วอย่าไปขยี้เยอะ
ไม่แล้วพอเล็กทำไมต้องเสียอาการขนาดนั้นนะ
เออ ก็เรา เออนั่นแหละก็ไม่ตั้งใจจะเรียกหรอก
มีหลายคำแต่ว่าคำนี้ชินปากที่สุดคำนี้เป็นชินปากที่สุดใช่ไหม
มันก็มีหลายคำสลับสลับกันไป
อ่า
ก็มีหลายคำ
แล้ว react นายเป็นยังไงตอนเราหลุดออกไปในไลฟ์อะ
เออ
เหมือนเขาจะยังรู้ไม่ทันเรามารู้ทีหลังเหมือนกันค่ะ
เออ
แล้วไม่ได้มาย้อนดูไหม
ย้อนค่ะ
เพราะมีคนแท็กมาเยอะเหมือนกันแหละ
เออ
อันไหนที่หัวข้อเขียนคำนั้นก็รีบข้ามไปก่อนเพราะอาย
อ๋อ
อ๋อคนล้อเราเยอะไหมเรื่องนี้
ใช่ คนเสื้อเขียวๆล้อค่ะไดเรกมาล้อด้วยเลย แย่มาก
เขาเรียกเราว่าอะไรอ่ะ
ก็มีหลายคำนะ
เออ
ที่รักไหมคะชอบที่รักไหมคะ
คำไหนก็ชอบหมดค่ะถ้าเขาเรียก
แล้วเขาเรียกเราว่าอะไรเขาเรียกเราที่รักไหมคะ
เนี่ยเราไม่ฟังฝั่งนู้นถามเลยอ่ะ
ไม่ได้ยิน
เขาถามไปแล้ว
เขาตอบว่าอะไรอ่ะ
ไม่มีคำตอบหรอก บอกว่าชอบทุกคำที่เขา
เหรอ
อ๋อ
เรียก
แล้วเขาเรียกอะไรบ้างอาทิเช่น
เฟิร์น
อ่า
ที่รักไหม
อะไรอีก
ใบ
เออ
เออ
พอแล้วไปถามเขาแล้วกัน
เออ แล้วมันดีไหมพอเรียกออกไปแล้วอ่ะคนก็แบบอุ้ยรอฟังคำนี้มาตั้งนาน
เราอาจจะไม่ได้คิดว่าคนดูรอฟังเราอะเนาะบางทีมันก็แบบเพลิดเพลินแล้วก็บังเอิญอะไรอย่างงี้ค่ะ
ปลดล็อกไหมปลดล็อกไหมพอหลุดไปแล้วในออนไลน์อย่างเงี้ย
ไม่โปรดใคร
ทำไมอ่ะ
เขินเขินมากกว่า
เออ
เอาไปไปพี่จ้า
อ้าวไม่พี่เหรอ
แฟนแล้ว
แฟนแล้ว
อ๋อ
เออ
โอเค
อ่ะแล้วยังไงพอเขาเสร็จแล้วปุ๊บเขาเรียกพอหลุดไปเงี้ยคนมาล้อเราเยอะๆเราทำไงเรามีสั่งห้ามเพื่อนล้ออะไรเราไหม
ไม่เพื่อนเราไม่เคยห้ามใครได้อยู่แล้วเนาะบนโลก
เออ
เออ
นี้เราก็ได้แต่เขินในมุมเงียบๆของเราค่ะ
พอหลังจากคนที่เรียกออกไปมีคนแท็กคำนั้นน่ะมาเยอะแค่ไหน
เยอะค่ะแล้วก็ไปไล่ฟังด้วย
เออ
กะให้คนแท็กอะคิดผิด
ทำไมอ่ะ
เออ
เราผิดเองตอนแรกเรา
อ๋อ
ก็พูดออกไปแต่กลัวเผื่อมันเบาอย่างเงี้ยเผื่อไม่ได้ยินอะไรอย่างงี้เขาเป็นคนดูแลแบบนั้นอยู่แล้ว
เขาบอกน้ำส้มสายชูไม่มีเราก็จะให้เขาหาให้ได้เหรอ
เขาไม่รู้จักน้ำส้มสายชูสีเขียวเฉยๆ
เออ
คือน้ำส้มสายชูเขาก็คิดว่ามันควรจะเป็นสีขาวๆไงที่มี
เออ
เออ
พริกลอยอะไรอย่างงี้
อ่า
เออ
แต่ที่ร้านนั้นดันเป็นสีเขียวมันก็เลยเหมือนมีเหตุการณ์ให้เขาลุกขึ้นไปหาอะไรอย่างงี้
เออเป็นการเช็คว่าเขายังเสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่า
ไม่ได้เช็คเขาแค่ไม่รู้จักน้ำส้มสายชูสีเขียวอ่ะ
อ๋อโอเค
แล้วดีไหมล่ะ
น่ารักน่ารักขอบคุณค่ะ
เออ
แล้วหลังปิดไลฟ์ไปแล้วมีป้อนอีกไหมฮะ
ไม่ป้อนแล้วค่ะของ
หรอ
อ้าวป้อนแค่หน้าไลฟ์เหรอ
ใครของมัน เอ อ
อืม
ก็เขาก็กินของเขาเขาก็อิ่มแล้วเราไลฟ์นาน
อ๋อ
ทำไมถึงต้องเป็นเขาใหญ่
เฟิร์นว่ามันใกล้แล้วจริงๆมันเป็นที่ที่ปกติถ้าเฟิร์นจะอ่านบทจะเปิดกล้องเฟิร์นก็จะไปเขาใหญ่อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
จริงๆหลังจากนี้ก็คือจะไม่ค่อยมีเวลาเจอกันแล้ว
ใช่อันนี้ก็มันปุบปับมากเหมือนฟุ้งมากๆว่าตัวเขาก็จะเปิดกล้องเราก็จะแบ่งคิวไว้อ่านบทของใครของมันอยู่แล้วโดยปกติของนักแสดงอะไรเงี้ยแล้วอันนี้มันแบบปุบปับพอดีก็ไปอ่านบทที่นู่นไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วได้อ่านไหมหวานกันขนาดนั้น
อ่านครบหมดเลยค่ะเพราะว่าจะเปิดของคนเปิดพรุ่งนี้แล้วจริงๆอะไรเงี้ยมันรีบมากค่ะ
แล้วจะคิดถึงกันไหมเราไม่ได้เจอกันอ่ะ
แต่เราคุยกันตลอดนะ มันเป็นธรรมดาที่เราไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้วอ่ะแต่ว่าการคุยโทรศัพท์แชทอะไรเงี้ย
อันนี้เหมือนแบบว่าเอาไปพักแต้มไว้ก่อน ชั่วโมงที่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แอบรู้สึกดีนะที่แบบต่างคนต่างแบบอยู่ในพื้นที่ของกันและกันแต่ก็ทำการบ้านของใครของมันอะไรเงี้ยก็น่ารักดีค่ะ
แล้วอย่างวันแม่ที่ผ่านมาได้แบบไปหาคุณแม่หมูยังไงบ้าง
ก็มีค่ะอย่าง ช่วงที่เฟิร์นกลับจากญี่ปุ่นก็เตรียมซื้อขนมมาแล้วก็เอาไปให้แม่ในช่วงวันแม่ที่ผ่านมา
เป็นยังไงคะแบบเจอกันบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคนะคะ
ยังอบอุ่นเหมือนเดิมใช่ไหมคะพี่เฟิร์น ยังอบอุ่นกันเหมือนเดิมยังอบอุ่นกันเหมือนเดิมใช่ไหม
มันเราไม่ได้ยินเลย ก็ทุกอย่างก็มันอยู่ในขั้นตอนแล้วก็เวลาเนาะส่วนเรื่องรายละเอียดอะไรเงี้ยเฟิร์นว่าปล่อยให้เป็นเรื่องของครอบครัวเขาดีกว่า
แต่ว่าเราก็ยังไปแวะเวียนไปเยี่ยมบ่อยๆ
สำหรับหนูก็ยังโอเคเหมือนเดิมค่ะ